สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยนะคะถอยพรุดลงมาแล้วนะคะ
<laughs> ก็เพราะมันเป็นตลาดหุ้นไทย
ค่ะตกลงนี่แนวรับ 1413อยู่ไหมฮะ
<laughs> ก็มันเป็น 2นะครับ
อ๋อ1412นะคะ
ใช่ ก็เรียกว่าเส้นแนวโน้มนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นภาพอยู่แบบนี้ มันบอกว่าวันนี้ไม่สำคัญหรอกนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ห้ามลง
อื
<laughs> ห้ามลบต่ออีกวันหนึ่ง
ม ค่ะมันอยู่บนเส้นพอดี
ถ้าพรุ่งนี้ลบต่ออีกวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะบอกว่าที่เราพูดถึงว่ามันเป็นไซด์เวย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
1,430 กับ 1,390 นะครับ
เออ เออ
ครั้งนี้ถ้ามันวกกลับลงไป 1,390 เนี่ย มันจะหลุด
อืม
นะครับ แต่มันสำคัญว่าพรุ่งนี้มันต้องไม่ลง แล้วก็ไม่ได้เห็นปตท.เลยลงเยอะนะ
ค่ะ
ครับ ก็ยังประคองอยู่ วันนี้ที่ลงก็เป็นกลุ่มรับเหมา
ค่ะ ITD ลงพรวดเลย
ซึ่ งใครไปเรียนกับเราเราก็บอกว่า ITD 8 บาทนะไม่ใช่ bottom หรอก จำได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
มีอาเทปไว้นะ
อ๋อมีอะไรไหมนะโอ้ได้
ไปดูระบบเลยนะครับว่า ITD 8 บาทนะ
ค่ะเอาใครจดไว้เช็ค
ไม่ไปดูก็ได้ดูในระบบก็ได้ว่า มันหนาไหมฮะ
อืมอ่ะดู
ตรง8 บาทที่มันลงมากระแทกอ่ะ
เดี๋ยวดูหัวกระตูดพี่นิพนธ์เขาหน่อยสิ
มันหนาไงฮะ volume มันเยอะถูกไหมครับ
ตรงไหนหัวตรงไหน
ใช่มันก็เลยไม่ใช่
อ๋อ
นะครับ แล้วก็บอกถ้าซื้อ ITD ก็ต้อง rebound ต้องขายอย่างเดียว แล้วมันจะลงมาใหม่นะฮะ
อ่า
ก็จะแถวๆนี้นะเป็นคลื่น A นะฮะ
อืม
volume ของ ITD นะครับ
แล้วจะลงหนักอีกไหม
7.50 บาทฮะต้อง rebound ก่อนลงหนักฮะ
อ๋อต้องเด้งก่อนแล้วลงอีกรอบหนึ่ง
ใช่ฮะ
อืม
แต่ตอนนี้เป็นแท่งใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเทรนคือ ITD นะขึ้นไปครบ5คลื่นแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ทำคลื่น A
อ๋อ A แล้วก็ B แล้วก็ C
นะครับคลื่น A ถ้านับ 5คลื่นก็คือ bottom ก็อยู่ที่6.50 บาทนะฮะ
6.50 bottom นะ
คือคลื่น 1 เนี่ยขึ้นมาจาก6.50 บาทนะครับขึ้นไป9บาทนะฮะ9 บาท20นะครับตอนนี้กำลังทำคลื่น2อยู่ก็บอกว่า
ค่ะค่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าใช้ Elliott Wave คือ2ห้ามย้อน1ตอนนี้ทำ A เพราะนั้น A เนี่ยก็จะลงมาแถวๆเนี้ยผมว่า6.50 บาทนะก็น่าจะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็น doji volume หายก็สวนซื้อ แต่รู้ว่าซื้อเพื่อขายนะฮะ
อ๋อ โดจิ volume หายสวนซื้อ
ใช่ ซื้อสวนซื้อเลย
อ่า
นะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับ
อืม
พอมันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบไม่มี volume นะฮะ
ค่ะอ่ะ
ได้ดีพอสมควรแล้วมันก็จะลงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วตัว SCI จบไปยังคะ
ตัวเลยนะ
SCI ค่ะ
SCI อ๋อเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
ตอนนี้ก็แดงเหมือนกัน
หุ้นพวกนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ
ค่ะค่ะช่วยดูให้นิดหนึ่งค่ะ
เป็นแดงแท่งที่3แต่ volume ก็อันนี้เป็น doji นะครับก็มีการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
ก็ดูเส้น10วันแล้วกันนะครับ10 บาท80
ค่ะ
10บาท10บาท20ตังค์ถ้าไม่หลุดก็ยังไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
หุ้นพวกนี้ไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะอีกตัวหนึ่ง
หุ้นพวกนี้ไม่สะเทือนหรอก
ค่ะ JWD JWD
JWD นะครับดู
JWD
ถ้าเป็นหุ้นลักษณะหุ้นหลักเนี่ยอันนี้ต้องขายเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ JWD ก็เป็นโดจิอันนี้ก็เป็นแค่ออกข้าง
ค่ะ
ไม่พรวดลงไปนะ
เมื่อเช้าขึ้นไปสูงสุด 18.9 เลยเอ้ย 17.9
แล้วมันเป็นแท่งขายฮะแท่งนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นหุ้น
อ๋อ
หุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ต้องขาย
อ๋อแท่งลักษณะนี้ฮะ
นะครับ ถ้าตอนนี้เราดูที่
ไส้อยู่ข้างบนเยอะ
16.50 บาทถ้าไม่หลุดก็ถือว่ายังออกข้างได้อยู่
16 บาทเท่าไหร่นะฮะ
16.50 บาท
50นะฮะ
ใช่ฮะ
อืม
เมื่อเช้าขึ้นไปเนี่ยเปิดแล้วก็วิ่งปื๊ดขึ้นไปตอนเช้าเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นตอนบ่ายถึงจะของใช่
ค่ะค่ะ อืมมันขึ้นไปปื๊ดตอนเช้า
ขึ้นเช้าต้องขายก่อนเลยแล้วลงมาแล้วก็รับกลับซะก็จบ
ค่ะ
อย่าคิดมากนะครับ
อืม
เมื่อเช้าสองตัวดูนิดนึงอาซีฟานะฮะ
อาซีฟาเป็นไงฮะ
อาซีฟาก็ยังสวยอยู่นะ
5 บาท 5
โอ้ยังตันอยู่เลย5 บาท 5 ตังก็ถือว่ายังทำจุดสูงสุดอยู่นะครับ
อ่า หุ้นเป็ด
หุ้นเป็ดก็เป็น BR นะครับ BR เราเมื่อเช้าเราให้ไปที่5.80 บาทนะครับ
อืม
ไป7.80 บาทนะฮะ
ค่ะตอนนี้7 บาท 55
7.80 บาทนี่เป็นแนวต้านที่ต้องลงอยู่แล้วย่อลงอยู่แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่เป็นไรสัญญาณกลับตัว bottom ได้เกิดขึ้นแล้วนะก็จะออกข้างอาจจะอะไรแต่แถว7.80
ค่ะ ค่ะ
บาทก็จะยื้อๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ถือต่อได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่ตื่นเต้น
อืม ค่ะค่ะก็ยืนถือต่อไป
นะครับแต่มีตัวนี้ผมบอก S11 ใช่ไหม
ค่ะ S11
S11 ผมบอกว่าวันนี้ต้องเป็นแท่งเขียวนะ
ฮะ
เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นค่ะ
เป็นแท่งอะไรครับ
แท่งแดงค่ะ
ทำไงครับ
ออกค่ะ
<laughs> ผมไม่ได้พูดนะผมบอกแล้วว่าผมจะไม่บอก คุณม่อนบอกเองผมไม่ได้บอก
อ๋อคุณม่อนพูดตามหลักการน่ะ
คุณม่อนพูดได้แต่ผมจะไม่บอกนะฮะ
พูดตามแท่ง
คืออย่างนี้นักลงทุนอยากได้
ทฤษฎี
แล้วสภาพตลาดหุ้นแบบเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแนะนำหุ้นขนาดใหญ่หรืออะไรได้เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เราเนี่ยก็มีความสามารถอยู่ส่วนหนึ่งเล่นหุ้นพวกนี้เราก็รู้ว่าจะต้องเล่นยังไง
ค่ะ
แต่เราก็บอกแล้วว่าเวลาขายขายกันเองนะ
อืม
แต่ถ้าใครถือมาในระบบนะฮะหมายถึงว่าซื้อทุกตัวเนี่ย ไม่ต้องขายก็ได้
ค่ะ
เพราะก็คือเราจะขายเมื่อมันทำหัว
อืม
หรือเมื่อมันหลุด stop loss เท่านั้นใช่ไหมครับคือคนใช้ระบบก็จะต้องดูแบบนี้นะฮะ
อืมอืม
ตอนนี้ไม่ได้ทำหัวนะฮะ
ค่ะค่ะอ่ะยัง
รุ่มแถวนี้ยังหนาอยู่นะครับการปรับฐานเกิดขึ้นได้นะครับบางครั้ง
เออ
ถ้าจะกำไรหุ้นสักตัวหนึ่งเป็น 50% 100% น่ะ ไม่ใช่วันเดียวหรอกนะฮะแต่หุ้นพื้นฐานมันใช้เวลาเป็นหลายเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะเทรดตลาดหุ้นเทรดที่ดีควรที่จะได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์นะ
แล้วแต่ตลาดขาอะไร
ตลาดขาแบบเนี้ยที่เห็น
ขาแบบนี้ตั้งแต่ต้นปีมาใครกำไร
ปีเนี้ยปีเนี้ย
20% ถือว่าเก่งนะฮะ
อ๋อสำหรับปีนี้ใช่ไหมทั้ง total port นะไม่ใช่ตัว
ในระดับเงินนะระดับเงินประมาณสัก 200-300 ล้านนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าระดับเงินสัก10 ล้านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกำไร 50% ได้
อืมโอ้โหพี่อย่าไปพูดเลยไกลไป
นะครับ
ทำยังไง10 ล้านจะได้50%
ต้องอยู่ที่สภาพคือจริงๆแล้วการเล่นหุ้นให้ได้กำไรเนี่ยภาพรวมตลาดต้องดี
โอ้โหพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้เล่นเลย
ภาพรวมตลาดไม่ดีตอนนี้ขนตังมาเท่าไหร่ก็ไม่เล่นให้ฮะ ให้แบบว่าเอากำไรพี่เอาไปเลยแบ่งครึ่งไม่เอาอะทำไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีใครทำได้ฮะจริงๆทำไม่ได้
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับไม่มีทางภาพรวมตลาดเนี่ยคือการเล่นหุ้นเนี่ย ไม่มีใครเก่งหรอก
เออ
ตลาดเนี่ยเก่งสุดตลาดจะ มีก็คือว่าช่วงที่มันแจกเงิน นะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องเก่งอะไรหรอกคุณทำตามที่มันบอก
ค่ะ
ถ้ามันจะขึ้นคุณก็ซื้อแล้วคุณก็ถือไปนะครับมันก็จะไม่ลงนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ตลาดมันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเอาคืนอยู่
ค่ะ
เอาคืนยังไงครับ GDP หดเงินในประเทศหดทุกอย่างหดหมดนะฮะเราเอาเงินที่ไหนมาแจก
ค่ะ อืม
มันไม่มีเงินแจกไงถูกไหมครับ ผมถามว่าคนที่ปลูกยางเนี่ยมีใครเก่งไม่มีตอนที่ทุกคนได้เนี่ยราคายางมันขึ้นแต่ตอนนี้ราคายางลงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใครก็ช่วยชาวสวนยางไม่ได้
อืม
ช่วยได้ก็เป็นครั้งคราวช่วยตลอดไม่ได้ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เหมือนกันฮะตอนนี้เอาเงินมาให้ผมเล่นหุ้นให้ ผมบอกฝากแบงค์ไว้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า
แต่ถ้าเทรดได้แบบเงิน10 ล้านได้10%ล่ะคุ้มไหม
ก็ได้นี่ไม่ถึงว่าถ้าทำตามเรานะฮะวันนี้กำไรก็อยู่ประมาณ
อืม
8%
อ๋อ8%เมื่อวันที่ 1มาวันเนี้ย
8% แค่ 3วันวันนี้ก็ยัง 8% ตอนนี้ก็ยัง 8% อยู่
1 2 3 4 5
นะครับกลับ
อุ้ย 5วันเองอ่ะ
ไปลองดูก็ยังได้อยู่นะฮะ
พูดซะ
อาจจะเหลือ 6% ก็ยังกำไรอยู่
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะเมื่อเช้าเราบอกว่าเมื่อวานเราบอกว่าไง
บอกว่า
ว่าปตท.อ่ะ มันต้องเตรียมตัวขายใช่ไหม
ฮะ
แล้วมันต้องขายไหมล่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณไปดู300 305คุณก็ไม่ขายใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเมื่อวานผมบอกว่าไงปตท.มันก็ต้องเตรียมตัวขายใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ขายไปสมมติขายเมื่อเช้า 298ลงมาซื้อ295
ใช่ เออ
290ได้กำไรไหม
เออ
ก็ได้ไง
ค่ะค่ะอ่ะ
นะครับแต่ใครจะถือก็ถือไป
ค่ะค่ะ
ยังไม่เป็นไรนะฮะ
อืมอืม
ก็ดู stop loss ปตท.ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ มีตัวที่โดนแรงแรงแรงพรึบเดียวช่วงบ่ายก็มี ITD ค่ะ
คือกลุ่มรับเหมาครับ เขาประมูลเสร็จเขาก็ลงธรรมชาติอยู่แล้ว
<chuckles> กำหนดวันประมูลเสร็จ e-auction อะไรจบโอ้ยเลิกแล้ว
หมดนะและตัวที่แสบหนักนะ เมื่อวานที่บอกให้เมาแล้วเมาเรื่องสื่อสารให้ฟังจำได้ไหม
ค่ะพี่
มันยังไม่ประมูลเลยมันลงละ
อ๋อกำหนดระยะเวลาจบเลย
เขาเลื่อนอันมันมีผลเยอะมาก
ใช่
มันต้องทำให้สัญญาแรกแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์รัฐได้ประโยชน์นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับเงินเข้ารัฐจะเยอะนะครับ
อ๋อ
แต่บริษัทเนี่ยจะไม่ดีทุกบริษัท
เออๆๆเออก็ให้รัฐเขาได้ตังค์ไปก่อนเถอะเอาตังค์ไปกู้วิกฤตเศรษฐกิจ
นะครับ ใช่แล้วก็จะแข่งขันกันแย่งโอ้แล้วแบบอุ้ยสับสนวุ่นวายนะฮะ
อ้าวแจ๊ดเขาทำอะไรอะ
จะทำปิดเนี่ย
โอ้โฮเอาอีกแล้ว
เอาเขายังไงเขาก็ทำประมูลให้ได้ไง
100 ล้านรับไปอีกแล้ว
ถูกไหม5.90 บาทผมบอกมันจะขึ้นมา6 บาทเนี่ย
โอ้โฮ
แต่คนฟังก็นึกว่าผมเป็นคนทำผมไม่เกี่ยว
โอ้โฮรับไป100 ล้าน500 ล้านกว่าบาทตอนท้ายตลาดอะ
ก็ทำได้อย่างเงี้ยตอนท้ายเลยแหละ ตอนระหว่างวันเนี่ยไม่มีใครทำได้หรอก
โอ้โฮ ถ้ามีแล้วเตรียมขายไหมพี่
ผมไม่รู้ผมบอกไปแล้วว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ย
เป็นค่ะ ฮะ
คุณยังไงคุณก็ต้องขาย พอระยะสั้นเนี่ยแจ๊สก็จะต้องแบบไม่มีกำไรถ้าประมูลได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวอ่ะคุณต้องซื้อ แล้วถือไว้
อืมๆ
คุณต้องถามว่าคุณเป็นใครไง
อือๆๆ
เพราะเกมมันไม่มีทางต่างกับที่ผมคิดแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะ โอ้โหจะทำปิดสวยมาก
ตัวเดียวเลย
พรุ่งนี้6 บาทขายป่ะ
<laughs> คนเนี่ยคุณม่อน
ค่ะ
แจ๊ดเนี่ย ทำร้านโชห่วยอยู่
ค่ะ
แล้วพอวันที่12แจ๊ดจะมาทำเซเว่นอีเลฟเว่นผมถามว่าระยะยาวเป็นไงฮะ
อ๋อโอเค อ๋อยาก
แล้วเซเว่นน่ะที่มันเปิดแรกๆผมว่ามันขาดทุนไหม
ใช่
แล้วพอไปนานๆเนี่ยแล้วมันกำไรไหมฮะ
กำไรไม่ไหวละ
แจ๊ดเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้เลยว่าแจ๊ดวันนี้ทำอะไรฮะ
โอ้เดี๋ยวหลาน
เหมือนคนขายของโชห่วยถูกไหม
เดี๋ยวลูกคุณพิษหลานคุณพิษเขาไปต่อมือพอไม่ต้องใช้ละ
ต้องไป ยืมตรงนู้นคนนี้มาใช่ไหมไม่มีจมูกหายใจเองในระบบของไม่ได้เป็นโอเปอเรเตอร์ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้ามีมาเป็นไงฮะ
อืมก็โอเค
ก็เหมือนร้านเซเว่นร้านแรกไง
ก็เก็บเกี่ยวไป
ถูกครับระยะยาวมันจะดี
อืมค่ะค่ะอ่ะ
อันเนี้ยก็ต้องคิดเอาเอง
ตายละอายุเท่านี้แล้วไปทำกับเขาคงไม่ไหวละอ่ะ
นะครับ นะฮะใช่
ให้เด็กๆมันซื้อต่อไปค่ะแล้วก็ในส่วนของทางด้านซีรีส์ซัสละค่ะ
ก็ลงมา910ไหมล่ะ
อืม
ก็ลงมาแล้วไงก็ลองก็ไปเลย
ลองไปเลยนะ
สวนแม่งก็ไปเลย
สวนแม่งเลยโอ้โห เอาเข้าไป stop loss ตรงไหนสวน 910 เนี่ย
โอ้ยมันหลุด stop loss เลยเนี่ย 913.5 เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูนิดนึงเดี๋ยวกลายเป็นแบบพูดแล้วไม่ดูเดี๋ยวดูนิดนึง
สวนลองเหรอฮะ
เอ้ยมันพอมัน sideway แล้วมันก็จะยากแบบนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ผมก็ออกตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมไม่เล่น
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็น long ใน short เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลย
ค่ะ
913.4 วันนี้ปิดหลุดนะฮะถ้าปิดหลุดไป
ค่ะ
913.4 ผมก็ไม่มี position เหมือนเดิมนะครับ
โอเคอ่ะถอยออกมา
ผมไม่เอาผม
ถอยถอยถอยก่อนอ่ะ
ถอยออกมาแล้วผมยังไม่เล่น
โอเคทองคำค่ะ
นะครับ ทองคำก็ ผมดูนิดนึงนะครับ คงผมใช้คำว่าต้องเฝ้านะ
ต้องเฝ้า
ใครจะเล่นต้องเฝ้านะฮะ
ค่ะ
เฝ้าถ้าทองคำคืนนี้ไม่หลุด 1105.9
ค่ะ
นะครับ คือน่าสนใจ
ค่ะ
ที่จะลองนะครับ
ที่จะลอง
ทองลงมาถึงนะครับ จุดที่ น่าสนใจละ
อือฮึ
ที่การลงไปข้างล่างเนี่ย downside ต่ำมากแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่การ rebound 30 จุดเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
30 เหรียญนะฮะ
ค่ะ
แต่แถวนี้นะครับแต่ยังไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
long เลยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ แต่ใกล้ละ นะครับ เว้นแต่คืนนี้หลุด 1,100 ไม่เทคนิคไม่เป็นอย่างนั้นนะเทคนิคระดับโลกไม่มีทางเป็นแบบนั้น
อ๋อ อือฮะ
นะครับ ผมก็คิดว่าพันแถว 1,100 น่าลอง นะครับ แล้วก็จะเด้งได้ดีพอสมควรก่อนที่จะลงอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
อืม
แล้วลอกนี้ก็มีสิทธิ์ลง
ค่ะ อืม
หลุด 1,100 แน่นอนนะครับ
อืม
ทองกำลังจะลงนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ก็
เลือกทางลงแล้วนะฮะ
มีแค่นี้มั้งมีถามพูดรายตัวไหม
เออหมด
ไม่มีนะ
หมดแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
วันนี้เราแนะนำ BR มาตั้งแต่ 7.40 บาทนะครับและให้ขาย
ค่ะ
7.80 บาทจบกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนอาซิฟาก็อยู่ใน ระบบนะก็ถือต่อได้นะครับ
ถือต่อได้นะฮะ
505 ขึ้นมาก็
ค่ะ
เจอภาพถ้าพรุ่งนี้ตลาดดีก็ขึ้นต่อตลาดไม่ดีก็งี่เง่านะฮะธรรมดาอยู่แล้ว
JWD ก็ดูออกข้าง
ใช่ดูอาคารใช่
ฮะฮะ
นะผมดูตลาดเดือน
ได้
เดือนนี้ผมบอกเลยว่าผมดูว่าไม่ไปไหน
ค่ะเดี๋ยวไปดูวันที่29พฤศจิกากันต่อ
29 พฤศจิกาเนี่ยนะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อย่าง นี้คุณม่อน
ฮะ
29 พฤศจิกาเป็นวันที่เหมาะสม
เอาอีกแล้วมาอีกวันแล้ว
ที่จะต้องไป งานสัมมนา
ค่ะ ไปสิ
จะแจกอีกล็อตหนึ่ง อีก15ตัว
โอ้ยแต่
แล้วนะ
เอาแค่ 5% พอนะ
แล้วแจกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รับรองเลยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
มหากำไรมโหฬารเลย
เวอร์
นะครับไม่จริงๆจริงๆนี่แค่3วัน 7%
เพราะว่าตรงนั้นเอวินอ่ะไอ้น้องอ่ะเอกลินบอกว่าวันนั้นพอดีเลยมีเรื่องจะบอก <laughs> บอกสิ้นเดือนพอดีพี่
ไปวันนั้นน่ะนะว่าเราไป29แล้วเปิดมาก็30ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหุ้น30พฤศจิกาเลย ทำเหมือนที่ไปล็อตนี้เลย
โอ้โหวันจันทร์เลย
ทำเหมือนกันเลย
โชะ
ทำเหมือนกันบอกว่าเปิดวันจันทร์แล้วซื้อเลยนะแต่ผมดูใกล้ๆแถวนั้นก่อนแล้วผมจะบอกว่าให้ซื้อจันทร์หรืออังคารนะ
ค่ะ เพราะพี่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนเพราะกว่าจะถึงวันที่ 9มีเวลาดูอีก
ใช่มันอีกหลายวันอีกหลายวัน
2-3 อาทิตย์
มันอีกหลายวัน
ค่ะได้ค่ะ
นะครับถ้ามันขึ้นอยู่ถึง
ค่ะ
1,450 ผมคงไม่ให้ซื้อ
<laughs> เดี๋ยวก็จะได้บอกขายไงอ่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้า 1,350 เป็นนั้นอาจจะซื้อเลยลุย
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ